ใน ID นะคะก็จะมีเป็นซุยริวนะคะ UR นี่อาวุธ 3 ดาวนะคะ จะมีตัวดำ100ใบเลย แล้วก็จะมีตัวแดงด้วย 127 ใบ
เว็บโฟช็อปเว็บไซต์ขายรหัสวันพั้นแมนราคาถูก และภายในเว็บไซต์ยังมีระบบสุ่มรหัสวันพั้นแมน ไม่ว่าจะเป็นการสุ่มแบบหมุนวงล้อ หรือรางเลื่อนสุ่มรหัส ราคากล่องสุ่มเริ่มต้นแค่ 5 บาทเท่านั้น ครบจบทุกรูปแบบต้องโฟช็อป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรหัส 15 บาทนะคะ ย้ำว่าเป็นรหัส 15 บาทนะคะ ที่อยู่ในกล่องสุ่ม ID เทพเนาะใน ID นะคะก็จะมีเป็นซุยริวนะคะ UR นี่อาวุธ 3 ดาวนะคะ แล้วก็จะมีเป็น โบรอส UR นะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะอัศวินจักรกล SSR บวกค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Super Dark Side นี่ค่ะ Sonic เกโรเกโรมีอะตอมิกนะคะ แล้วก็จะมีหมาด้วย What Dog Man นี่ค่ะ เกลวิน จีนอตคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็น ID 15 บาทนะคะ ย้ำว่า 15 บาทนะคะ ที่อยู่ในกล่องสุ่มเนาะ เดี๋ยวไปดูในกระเป๋ากัน ในกระเป๋านะคะ ก็จะมีเป็น หินพัฒนาปีศาจ โอ้ปลุกตื่น แล้วก็จะมี เหมือนจะมีตัวดำนะคะ โอเค นี่ ID นี้นะคะจะมีตัวดำ100ใบเลย แล้วก็จะมีตัวแดงด้วย 127 ใบ โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิว อีกสักรหัสหนึ่งแล้วกัน เป็นการรีวิวรหัสในกล่องสุ่มนะคะ โอเคค่ะ แล้วนี่นะคะ เรามาอยู่ใน ID ที่ 2 แล้วนะคะ โอเค ไปดูตัวละครกัน อันนี้จะมีเป็น Sonic UR นะคะ โบลอส UR โอเค แล้วก็จะมีเป็นฟูบุกิ จักรพรรดิเด็กนะคะฟินิกแมน มีเมทัลแบท มีโซนิกนะคะ นี่นะคะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ID ในกล่องสุ่ม 15 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ โอเค ID นี้ไม่มีดองดำนะคะ ไอเทมปลุกตื่น ก็จะมีเป็นหินปลุกตื่น โอ้ ได้รีวิวอันดับดีกว่า อันดับไม่สวย ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็น ID ในกล่องสุ่ม 15 บาทเนาะที่เราเอามารีวิวนะคะ อันนี้อยู่ที่ SV 555 นะคะ ตัวนี้เนาะ ตอนนี้นะคะเว็บไซต์ของเราเนาะได้ทำการเปลี่ยนโฉมใหม่แล้วนั่นเอง โฟช็อปนะคะ ยังเป็นโฟช็อปเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะ นี่ในเว็บก็จะมีรางเลื่อนนะคะ แล้วก็จะมีวงล้อด้วย เลือกซื้อ ID แล้วก็กล่องสุ่มนะคะ นี่กล่องสุ่ม อันนี้เราจะ นี่นะคะ รหัสที่เรารีวิวจะอยู่ในกล่องสุ่ม ID เทพนะคะ 15 บาท โอเค ซึ่งในกล่องสุ่มนะคะ ก็จะมีรางวัลใหญ่นะคะ มีหลายรางวัลเนาะ มี ID พร้อมเล่นเป็นรางวัลรอง แล้วก็จะมีรางวัลปลอบใจก็จะเป็น wallet นะคะ 10 15 20 มีเกลือนะ มีไม่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ บอกไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ ID ไก่ตั๋วการันตีนะคะ เราก็จะมีมาลงขายเรื่อยๆนะนี่มีลดราคาด้วย นี่ตอนนี้ก็จะเป็นตั๋วแดง 40 ใบ อันนี้จะเป็นของ SV 584 นะคะ ถ้าเซิร์ฟใหม่มาเราก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ เวลากดซื้อแนะนำให้อ่านรายละเอียดก่อนซื้อนะคะ เพราะว่าทุกวันเสาร์ที่เซิร์ฟมาใหม่ตั๋วมันจะได้ประมาณตั๋ว 20 ใบเพชร 4,000 เนาะ ถ้าขยับขึ้นมาจากวันเสาร์เป็นวันอาทิตย์วันจันทร์มาหลายวันขึ้นมาเนี่ยตั๋วกับเพชรก็จะจำนวนมันก็จะเยอะขึ้นนะคะ โอเคค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ Flow Shop